เรียนคณะกรรมการประเมินพนักงานราชการทุกท่าน ดิฉันนางพัชรียาศรีบุญเรือง ตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ขออนุญาตนำเสนอสรุปผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2567 ดังต่อไปนี้ค่ะ ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลสารสนเทศ อำเภอเขาสวนกวาง มีทั้งหมด 5 ตำบล รับผิดชอบ 2 ตำบล 1 ตำบลคำม่วงมี 13 หมู่บ้าน ตำบลเขาสวนกวางมี 11 หมู่บ้าน มีการจัดทำทำเนียบภูมิปัญญาภาคีเครือข่าย จัดทำข้อมูลแหล่งเรียนรู้ที่ท่องเที่ยว ข้อมูลนักศึกษาผู้ลืมหนังสือ มีจำนวน 35 คน ชาย 5 คน หญิง 3 คน มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนทุกวันศุกร์หรือปรับเปลี่ยนความพร้อม ตามที่นักศึกษาต้องการ จัดกิจกรรมที่ศูนย์การเรียนชุมชนบ้านโนนสง่า ตำบลคำม่วง อำเภอเขาสวนกวาง ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการปฏิทินปฏิบัติงาน 1 มีการจัดทำแผนปฏิบัติงานครูอาสาสมัคร 2 มีการจัดทำแผนการสอนผู้ลืมหนังสือ 3 มีการจัดทำรายงานสรุปผลตามไตรมาส การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จในการส่งเสริมการรู้หนังสือ มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบ 35 คน มีการจัดทำข้อมูลระบบ DMIS มีการจัดทำแผนการสอนผู้ลืมหนังสือ มีหลักฐานร่องรอยชิ้นงานของนักศึกษาผู้ลืมหนังสือ มีการจัดทำบัญชีลงเวลาผู้เรียน บัญชีลงเวลาผู้สอน มีข้อมูลกลุ่มนักศึกษาผู้ลืมหนังสือจำนวน 35 คน ชาย 5 คน หญิง 30 คน ทำการพบกลุ่มที่สรชบ้านโนนสง่า ตำบลคำม่วง อำเภอเขาสวนกวาง ช่วงอายุระหว่าง 60 ปีถึง 75 ปี ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้ผ่านการประเมินผู้ไม่รู้หนังสือ มีการวัดและประเมินผลการอ่านการเขียนของกลุ่มผู้ลืมหนังสือก่อนปิดภาคเรียน ภาคเรียนนี้ยังไม่มีผู้ผ่านการประเมิน ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค ในส่วนของครูอาสาสมัคร ภาคเรียนนี้รับผิดชอบดูแลนักศึกษาผู้ลืมหนังสือจำนวน 1 กลุ่ม 35 คน ไม่มีนักศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนกิจกรรมโครงการในการส่งเสริมสนับสนุนประสานงานและติดตามผล ในส่วนของครูอาสามีการประสานงาน สนับสนุนและส่งเสริมกิจกรรมดังนี้ 1. โครงการกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. โครงการกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง 3. โครงการกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย ตัวชี้วัดที่ 8 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน 1. โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม 2. โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล 3. โครงการส่งเสริมการดูแล สุขภาวะและสุขอนามัย 4. โครงการบริหารจัดการขยะในชุมชน 5. โครงการเติมเต็มความรู้ก่อนสอบ NNET 6. โครงการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัย รู้เท่าทันภัยจากโซเชียล 7. โครงการรักการอ่านเสริมสร้างวัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต 8. โครงการขับขี่ปลอดภัยเสริมสร้างวินัยจราจร 9. โครงการพัฒนาสังคมชุมชน สู่สังคมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 10. โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย 1. งานการเงินบัญชี 2. งานพบกลุ่มผู้ลืมหนังสือ 3. งานจัดอบรมผู้ดูแลผู้สูงอายุ 4. งานนิเทศติดตามประเมินผล 5. งานเลขานุการคณะกรรมการสถานศึกษา 6. งานศูนย์ราชการใสสะอาด 7. งานสนับสนุนภาคีเครือข่ายและกิจกรรมพิเศษ 8. งานกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา 9. แผนงานและโครงการ รวมไปถึงการจัดกิจกรรมต่างๆ ในงานดังต่อไปนี้ค่ะ งานการศึกษาพื้นฐาน งานการศึกษาต่อเนื่อง งานการศึกษาตามอัธยาศัย จบการนำเสนอ ขอบพระคุณค่ะ